คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าท่ามกลางความวุ่นวายของโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มันมีเรื่องราวอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ มันเป็นเรื่องเล่าที่ไม่ได้ถูกใส่ไว้ในหนังสือ ไม่ได้ถูกขับขานเป็นบทเพลงไพเราะ แต่เขากลับเป็นตำนานที่มีชีวิต วันนี้ดิฉันอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกับใครคนหนึ่งค่ะ เอ๊ะแต่เราต้องเรียกเขาคนนี้ว่าเขาเป็นพยานแห่งกาลเวลา เขายืนหยัดอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้มานานมากแล้ว นานเกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะจินตนาการได้ ลองจินตนาการดูนะคะ ในวันที่บรรพบุรุษของเรายังก่อร่างสร้างเมืองกันอยู่เลย เขาก็ยืนหยัดยืนอยู่ตรงนี้ มองดูผืนแผ่นดิน มองดูพวกเรามานานมาก เขาเห็นอาณาจักรมามากมาย ทั้งที่รุ่งเรือง ทั้งที่ล่มสลาย เขาเก็บทุกความทรงจำไว้บนร่างกายของเขา เขาคือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เขาคือความลับที่โลกไม่เคยได้ยิน น่าเสียดายนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้เราฟัง เป็นคำพูดตรงๆไม่ได้ เขาไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเรา ที่สำคัญคือเขาพูดไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะเป็นตัวแทนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนเก่าของเราคนนี้ให้ทุกคนได้ทราบ เพื่อนของเราคนนี้เขาอายุเยอะมากเลยค่ะ น่าจะเป็นพัน เป็นร้อย เป็นหมื่นปีได้เลย เขาอยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้มานานมากแล้ว เขาไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน เขารอว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาคุย มาสัมผัส มาดูว่าเขารู้สึกยังไง แล้ววันนี้พวกเรา พวกเราจะไปเป็นเพื่อนคนนั้นของเขากันค่ะ เราจะไปฟังว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้าง สำหรับเพื่อนคนแรกของเรา เขาคือผู้ที่จะมาเฉลยความลับของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก เพื่อนของเราคนแรกเนี่ย เป็นหนึ่งในบันทึกที่มหัศจรรย์ที่สุดของโลก ที่เขามีชื่อว่าแกนน้ำแข็ง หรือว่า Ice Core ค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก ประวัติศาสตร์ภูมิอากาศของโลกถูกจารึกไว้ในน้ำแข็ง นักวิทย์เราเนี่ยนะคะ เขาจะทำการเจาะแกนน้ำแข็งลงไปจากพื้นผิวโลก ลึกลงไปได้ถึงหลายกิโลเมตร มากสุดคือ สาม กิโลเมตร จากนั้นเขาจะดึงแท่งน้ำแข็งออกมาเป็นแท่งน้ำแข็งยาวๆ มันเปรียบเสมือนกับแคปซูลของกาลเวลาค่ะ เขาจะบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย บันทึกก๊าซจากยุคโบราณ อย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน มีหลักฐานจากแกนน้ำแข็งกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกา ที่แสดงให้เห็นถึงความผันผวนว่าโลกเราผ่านยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านมานับไม่ถ้วน ที่ทุกคนรู้จักก็อย่างเช่นยุคน้ำแข็ง เช่น Little Ice Age แล้วก็อีกยุคหนึ่งก็คือ Medieval Warm Period นอกจากนี้เราพบหลักฐานต่างๆมากมายว่าเรามีการระเบิดของภูเขาไฟใหญ่ๆในอดีตมานับไม่ถ้วนเช่นกัน ผ่านเถ้าภูเขาไฟและซัลเฟอร์ มันเหมือนกับโลกกระซิบบอกว่าเขาเคยร้อนหรือหนาวแค่ไหนผ่านแกนน้ำแข็ง เขากระซิบความลับให้เราฟังผ่านแกนน้ำแข็ง แต่ปัญหาก็คือว่าประเทศไทยของเรามีน้ำแข็งไหมคะ มีในตู้เย็น เราไม่มีแกนน้ำแข็งค่ะ ทีนี้ประเทศไทยของเรา เราศึกษาภูมิอากาศอดีต ในอดีตเนี่ยเราทำยังไง คำตอบอยู่ใกล้ตัวกับที่เราคิดมากค่ะ คำตอบคือเราใช้ต้นไม้ค่ะ นี่คือเพื่อนคนที่สองที่ดิฉันจะแนะนำให้รู้จัก การศึกษาในต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในป่าลึกๆ ทุกคนเคยเข้าป่าไหมคะ เงียบมาก <laughs> ถ้าเราเดินเข้าไปในป่าลึกๆ เราจะเจอต้นไม้ใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ ต้นใหญ่ๆ ถ้าเรามีการผ่า เรามีการผ่า เราจะเห็นเส้นวงกลมซ้อนๆกันอยู่ เส้นวงพวกนี้ที่เราเรียกว่าวงปีไม้ ทีนี้มีใครเคยสงสัยไหมว่าต้นไม้แต่ละต้นอายุเท่าไหร่ เราสามารถนับจำนวนวงแล้วเอาไปบอกเป็นค่าอายุของต้นไม้ได้ ศาสตร์นี้นี่เองที่เราเรียกว่า dendrochronology หรือว่าศาสตร์ที่ว่าด้วยการบอกเล่าเรื่องเวลาด้วยวงปีไม้ เป็นที่โชคดีมากที่ประเทศไทยของเราถึงจะอยู่ในเขตร้อนชื้นกึ่งร้อนชื้นเนี่ยเรามีไม้ถึงสามชนิดที่ใช้บอกได้ว่าหนึ่งวงเนี่ยคือหนึ่งปีแน่ๆหนึ่งคือต้นสัก ทุกท่านน่าจะรู้จัก สองคือสนสองใบ และสามคือต้นสนสามใบ วงปีที่กว้างจะหมายถึงว่าปีนั้นต้นไม้แฮปปี้มากๆเขาเติบโตได้ดีปริมาณน้ำเพียงพอ มีความสุขสุดๆวงปีที่แคบๆเนี่ยจะหมายถึงว่าปีนั้นเขาผ่านเรียกว่าความทุกข์ความยากลำบากในการโตอาจจะเป็นปีที่แล้งน้ำน้อย หรืออาจจะเป็นปีที่ฝนค่อนข้างทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้วงปีไม้ในการศึกษาภูมิอากาศในอดีตได้ วงปีไม้บอกอะไรเราได้บ้าง วงปีไม้ บอกอดีตได้ค่ะ มีงานศึกษาวิจัยที่ย้อนหลังไปได้ถึง ประมาณเจ็ดร้อยปี ที่แสดงผลถึงความแห้งแล้งที่รุนแรง แล้วก็ตรงกับช่วงที่เกิดการล่มสลายของอังกอร์ ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคที่อังกอร์เผชิญภาวะแห้งแล้งผู้คนอพยพ ความแปรปรวนของภูมิอากาศในอดีตสามารถที่จะ เปลี่ยนเส้นทางของอารยธรรมมนุษย์ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อังกอร์มีอีกหลายอาณาจักร ในอเมริกาเหนือมีงานศึกษาวิจัยที่พบว่าวงปีไม้บอกว่ามีช่วงปีที่แห้งแล้งซึ่งตรงกับปีที่เกษตรกรนับล้านมีการอพยพ เพราะว่าเผชิญกับภาวะแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงสามารถเปลี่ยนอารยธรรมของมนุษย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้วงปีไม้บอกปัจจุบันได้ วงปีไม้สัก และไม้อื่นๆในประเทศไทย จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเคยชี้บอกถึงภาวะความแห้งแล้งรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณศตวรรษที่สิบแปด และสิ่งนั้นสิ่งที่วงปีไม้บอกในอดีตก็เกิดขึ้นแล้วอีกบ่อยครั้งในปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้วงปีไม้บอกอนาคตได้ นักวิจัยสามารถใช้ข้อมูลจากวงปีไม้ในการพิสูจน์ความถูกต้องของ climate model เพื่อการทำนาย การพยากรณ์อากาศในอนาคตให้ถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่วงปีไม้บอกเราได้ แต่ทีนี้ถ้าเราเดินเข้าไปในป่าธรรมชาติเราจะพบว่าเราไม่ได้เจอไม้ที่มันมีขนาดใหญ่หรืออายุเยอะมากนัก ที่นี้นักวิจัยที่ไทยเราจะทำยังไงกันดี เพราะว่าต้นไม้ในธรรมชาติ มีน้อยมากหรือที่อายุเยอะมีน้อยมาก วิธีการก็คือนักวิจัย จะไปเอาไม้จากโลงไม้ศพโบราณค่ะ เราเก็บข้อมูลจากโลงไม้โบราณ จากไม้ที่จากถ้ำที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราพบข้อมูลที่สำคัญหลายอย่าง สิ่งแรกเลยก็คือ เราแสดงถึงวัฒนธรรมโลงไม้ในอดีตของประเทศไทยในช่วง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปีก่อน จากข้อมูลโลงไม้โบราณของเรา นอกจากนี้เราพบว่าความกว้างของเส้นดัชนีวงปีไม้หรือความกว้างวงปีที่เราได้จากโลงไม้โบราณเนี่ยแสดงถึงการเปลี่ยนแปลง ที่สอดคล้องกับวัฏจักรของสุริยะ เราพบว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังงานแสงอาทิตย์มีผลอย่างมาก เพราะฉะนั้นโลงไม้ในอดีตของเรานอกจากบอกถึงวัฒนธรรมและอารยธรรมของมนุษย์แล้วเราบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ของภูมิอากาศได้ด้วย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอุ๊ย นักวิจัยทำลายต้นไม้ไหม เราตัดต้นไม้ไหม จริงๆไม่นะคะ เรามีเครื่องมือเฉพาะที่ใช้ในการเก็บตัวอย่าง ดึงออกมาเป็นแท่งเล็กๆ เท่าดินสอเท่านั้นเอง ต้นไม้ไม่ตายค่ะ มีครั้งหนึ่งที่ดิฉันลงพื้นที่ กับทีมนักวิจัย เราไปเก็บตัวอย่างโลงไม้โบราณ ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนเรากำลังเปิดสมุดบันทึกหรือคัมภีร์โบราณที่ ไม่มีใครเปิดมาก่อน และเราเป็นคนแรกที่เปิด แล้วเราได้เชื่อมข้อมูลทั้งจากวงปีไม้ในยุคปัจจุบัน กับวงปีไม้โบราณ เราได้ภาพภูมิอากาศอันยาวไกลของประเทศไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้อนไปไกลกว่านั้น ที่ไม่ใช่แค่พันปี ไม้ก็ไปได้ไม่ถึง เพราะไม้มีข้อจำกัดเรื่องอายุ นักวิจัยจะทำยังไงได้อีก ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักเพื่อนคนที่สามค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในวันนี้ที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักแล้ว เพื่อนคนที่สามเนี่ยอยู่ในถ้ำ เพื่อนคนที่สามอยู่ในถ้ำ ถ้าทุกท่านลองเดินเข้าไปในถ้ำ มองที่พื้นถ้ำ มองที่เพดานถ้ำ เราจะเห็นหินรูปร่างต่างๆมากมายเลย โดยเฉพาะหินงอกกับหินย้อย หินงอกเป็นหนึ่งในหลักฐานทางธรรมชาติที่ดีมาก ที่ใช้ศึกษาภูมิอากาศได้เช่นเดียวกัน ในแต่ละชั้นของหินงอกใช้ชี้บอกภูมิอากาศได้เช่นเดียวกับ วงปีไม้ มีงานวิจัยจากหินงอกที่ถ้ำทางเหนือก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เราพบว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ย เราได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยหลักๆก็คือเอลนิโย ลานิญา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกที่เราเรียกว่ามันอุ่นขึ้นที่เราเรียกว่า Pacific Warm Pool เพราะฉะนั้นเราพบว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลบริเวณแปซิฟิก มีผลเป็นอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วเราพบว่าทั้งปรากฏการณ์ความแห้งแล้งหรือน้ำท่วมต่างๆ ก็มาจากข้อมูลที่เราได้จาก หินงอก ท้ายที่สุด ดิฉันได้แนะนำเพื่อนให้ทุกท่านรู้จักครบ ทุกคนแล้วนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่า เพื่อนแต่ละคนเนี่ยเขาเขาใช้สมุดบันทึกหลายเล่มมาก ต้นไม้เขาบันทึกทุกอย่างลงในวงปีไม้ หินงอกบันทึกทุกอย่างลงในชั้นหิน แกนน้ำแข็งบันทึกทุกอย่างลงในชั้นน้ำแข็ง การเชื่อมต่อข้อมูล ภูมิอากาศในอดีตของประเทศไทย จาก วงปีไม้และหินงอกทำให้เราต่อจิ๊กซอว์ภูมิอากาศของประเทศไทยอันยาวนานได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ไม้ของเรา เพื่อนของเราในวันนี้ เขาจะทำหน้าที่ บันทึกข้อมูลภูมิอากาศต่างๆวันแล้ววันเล่า เขาจะรอวันที่จะมีใครสักคนจะมีมนุษย์สักคนที่จะไปเปิดอ่านบันทึกของเขา และเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะรู้ว่าเขากระซิบอะไรบอกกับโลกเราบ้างขอบคุณค่ะ